สวัสดีครับพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Modern Warfare ภาค 3 ใน part ที่ 8 แล้วนะครับผมหลังจากคราวที่แล้วนะครับ ไปบุกฮัมเบิร์กเยอรมันนะครับผมไปช่วยท่านรองประธานาธิบดี ตอนนี้ตัดมาที่หน่วย Task Force นะครับผมของกัปตันไพนะครับผม
Identify yourself. Mac, it's John.
แม็กนี่จอนเอง
We put a lot of names in the clock tower this week, lad. It was Makarov.
มันเป็นฝีมือไอ้มาคาร
That bastard slipped through my fingers in Sierra Leone.
อฟ
What does MI6 know?
MI6 รู้อะไรบ้าง
You're on everyone's shit list, John. There's no way I could get you clearance. Don't give me that. You still owe me for Pripyat, and I'm calling it in.
เพียบเพียด นี่เป็น Modern Warfare 1 นะ
Easy, son. All right. We've traced the delivery freighter to an outfit in Bosaso, Somalia. It's run by a nasty piece of work named Warabi.
วารา บี
My hands are full with the bleeding at home, so you're on your own. Good hunting. What's the security look like?
เรา จะไปที่โซมาเลียนะครับผม ไปฆ่าไอ้เหี้ยนี่ชื่อว่าวานาบีอะไรเนี่ย
Strictly second division. Local tribble and guarded compound. We'll stick out like bollocks in a bulldog. Stealth's not an option.
stealth ใช้ไม่ได้กับภารกิจ
Then we'll just have to kick in the front door.
นี้ ไม่งั้นเราก็ต้อง
Tell Nikolai to ready his men.
ไป จัดแม่งหน้าบ้านแม่งเลย โอเคครับ หมายว่าก็ต้อง
Just move quick and we can snag Warabi before he bolts.
ถล่ม นะ Return to Sender วันที่ 8 ตุลาเป็นยูรินะครับผม 9:30 ที่โซมาเลียนะครับผม ไป นี่มึงมาไม่กี่คนเองมึงมาแบบข้างหน้าเลยเหรอ โหดไป นิโคไลจัดแม่งเลย ยิง missile แล้ว โอเค ยิง เรียบร้อย ไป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  เยสกับตันไพแม่ง ไปไปไป โอ้โห นี่เรามาฐานแม่งเลยนะเนี่ย ยิง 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 มีปืนอะไรอีก Desert Eagle ยิง อุ้ย ไปไปไป อุ้ย ข้างบน ข้างบน แม่งมีปืนพก เราต้องการ air support เดี๋ยวนี้ มาแล้ว chopper มา เล่นแม่งเลย ไอ้ตาย ตาย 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 โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนพระเจ้าเลย พอมีแบบนี้ ตาย เรียบร้อย เรียบร้อย ฮ่า ไป เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกรอบ โอ้ยเอ้ยรถ เรียบร้อย ไป ไป reload ไป เคลียร์ป่ะเนี่ย หลบก่อน ไม่รู้ว่าเคลียร์ไหม ไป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  หน่วยกำลังเสริมแม่งมาเพิ่มอีกแล้วไป อุ้ย ไป เคลียร์ไหม ดูชั้นบน ชั้นบนเคลียร์เปล่าเฮ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ ไป เรียบร้อย ไป อยู่ข้างบนบนไว้นี่แน่ นู้น ไป เฮ้ยมีดากุนอฟ ตาย ดากุนอฟ ไปเอาไว้ยิง ไว้ต่อยพวกนี้แม่ง นี่แน่ อันนี้ ตาย ลบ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  reload ไป ใช้ถังระเบิดให้เป็นประโยชน์ โอ้ยป้อมปืนป้อมปืน ใช้รีโมทกะมาแล้วได้แล้วมา ไป โอ้ยซูมได้ไป แม่ง ตาย ตาย โอ้ย RPG RPG ตาย เรียบร้อย เคลียร์ ไป กลับใช้ยูรี่เหมือนเดิม ยูรี่โซฟอ้าวอันนี้อะไรเนี่ย โอเคไปโอ้โห แม่ง ดีนะมี air support ไม่งั้นบุกกันตายอ่ะ ไป Echo Team เรากำลังเข้าตึกของเป้าหมายแล้วกำลังเตรียมตัวพื้นที่พาหลบหนี ระวังมุมด้วยเช็คมุมดีๆได้ กัปตันไทยสั่งขนาดนี้โอ้นั่นไง ไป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  เดี๋ยวมึงดูบอลอะไรกันเนี่ย อ่ะหลบมา โอเคไป โอ้โห หลบ เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็แบบไม่ได้เล่นเซียนอะไรแบบนี้เคยเล่นแต่แบบไม่ได้เล่นนานละ เอาคนหนักมาใช้ดิ ใช้ปืนศัตรูแม่ง นี่แหละ มาเลย โอ้โอ้โซฟโทษที <laughs> ไป ไปลองจับเป็นแม่ง ไป ไป rich you not ready เฮียอะไรมึงอะกูพร้อมแล้วไป โอ้ม โอ้โหนี่ไง 1 2 3 4 5เรียบร้อย หนึ่ง ใส่หน้ากากกันแก๊ส ถีบแม่ง กัปตันไพ่แม่งใส่หน้ากาก อย่าง คุณไหมล่ะไม่ขอร้อง มาครอบอยู่ไหนบอกมากูจะให้มึง เราคุยกับคนที่ชื่อว่าวอแต่เราไม่เคยเจอมาครอบ แล้วมาวอมันอยู่ไหนเวลาหมดแล้วมันอยู่ปารีสมันต้องไปส่งของที่ปารีส โอเค นี่สำหรับคนของคุณที่เฮียฟอร์ดเฮียสุดท้ายก็ไม่ไว้ชีวิตไอ้สัส นิโคลายวานาบิตายห่าแล้วเราได้ของที่เราต้องการแล้วเตรียมหนีจะถึงแล้ว รู้สึกว่าจุดรับตัวเนี่ยจะมีพายุทะเลทรายว่ะเดี๋ยวเจอกันใน20วิ โอ้โห พายุแม่งใหญ่ ไป อุ้ย sniper อุ้ย ไอ้เหี้ยกำลังโอ้โหแม่งกูว่าแล้วแม่งต้องไม่ให้หนีดีๆไอ้สัตว์ รู้สึก ยิงยิงยิง ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง ไปที่จุดรับตัว จุดที่2เฮ้ยพายุทรายแม่งมาเร็วมากเลย อยู่นั่นแหละรอที่นั่นแหละ ไป ต้องรีบไป ไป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  ไป รีบไป ไอ้เหี้ยจับเวลาอีก มา โอ้โอ้โอ้ ไป ไปโอ้โหมากันเต็มเลย reload แม่งเอ้ยพายุแม่งมาเริ่มมาแล้วรอแป๊บนึงเรากำลังไปไอ้เหี้ยมึงจะมาเร่งไงแม่งไอ้สัสไอ้เหี้ยยิงกันตายห่า ไป เคลียร์ไหมเฮ้ยไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ เล่นกันแบบนี้เลยเหรอ ดันไป เออ กูดันไปอยู่ เคลียร์ไหมไม่เคลียร์ นี่ ไป หลบก่อน เฮ้ย ไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ reload ตรงนี้ไปจะเวลาจะหมด ทำเวลา ทำเวลา ไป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  ยัดแม่งเลย เรียบร้อย รีบไป ไปทางไหนอะ กัปตันไปทางไหน กัปตันไปทางไหน ทางนี้เหรอ อ๋อ ใช่ ไป เฮ้ย ไม่ใช่ กัปตันไปทางไหน กัปตัน ตามกัปตันไป กัปตันทางไหน ไม่เคลียร์ ทางนี้เปล่า เออ ทางนี้ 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 โอ้ พายุ โอ้ย ไป โอ้โห แม่งดัก ไม่ให้เราหนีเลย reload เฮ้ย เราต้องดันขึ้นไปข้างบน ชั้นบน เร็ว เออ รู้อยู่นะครับ กัปตัน ใจเย็นๆ ไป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  ยิงแม่ง ชั้นแรกเคลียร์ ไป อุ้ย ไป ชั้น2เคลียร์ ไป รีบไป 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 ถึงแล้ว เร็วเร็วเร็ว มารับเร็ว รีบหนีเร็ว เร็ว เอาไหนกินนิโคลายอะ เฮ้ย แม่ง กูจอดไม่ได้ว่ะ แม่งคน แม่งพวกเยอะเกิน พวกมันเยอะ ไม่เป็นไร กูมีอันนี้ ไป ตาย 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 โอ้ย เอา โดนยิง เฮ้ย กูโดนยิง เอา เฮียนิโคลายโดนยิง ไอ้สัส ชิบหายแล้ว กระโดด เออ กูกระโดดแล้ว โอ้ย เหี้ยแม่ง นิโคลาย นิโคลาย มึงได้ยินกูไหม แล้วเราจะทำยังไงอะตอนนี้ Echo Team หรือ ขอนิก เออ ฮอนิโคลายหรือตก แม่งมีแต่พายุทรายหมดเลย ขอ โอเค เดี๋ยวจะจ่องไปเมื่อคุณเจอนิโคลาย ไปเร็ว เราต้องไปหานิโคลายก่อน ไอ้พวกวาลาบี แม่งจะไปจัดการแม่ง เฮ้ย แม่งมีรถมา โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไม่เห็นเลยใน2ฟุตตรงเนี้ย นั่นไง ยังไง กัปตัน จัดได้เหรอ จัดได้ ได้กูมีคนหนักไม่ต้องกลัว ไป reload สถานะเป็นไงบ้างเรากำลังมองหาเครื่องบินของนิโคลายอยู่ห้องนิโคลาย โอ้โห กูคิดว่าแม่งต้องเจอนิโคลายแล้วไปรีบไปรีบไป แม่งแบบไล่ล่าแบบไอ้เหี้ย ไป เราเจอนิโคลายแล้วไอ้เหี้ยโดนยิงกดหนักมากรอแป๊บนึงกำลังไปไม่โอ้โหมาไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะมากเลย ไปไปไปยิงเลย ตัดกำลังตัดกำลังก่อนตัดกำลังก่อน โอเคเคลียร์ ยิงตัดกำลังก่อน ฆ่าแม่งฆ่าแม่งตาย โอ้ย Echo Team โดนยิงกดนั่นไงเฮียเจอแล้ว ยิงแสงไฟแสงไฟ แสงไฟคือพวกแม่ง ไป reload ไปไปไปรีบไป ไป ยังอยู่กันเต็มเลย โอ้โห ไปหานิโคลายเร็ว เฮ้ยที่ใจเจอ convoy อยู่ไหน มีรถมาตรงนี้50 เมตร นิโคลาย เอ้ยยูริพานิโคลายไปโอเค เฮ้ยเราได้ตัวนิโคลายแล้วกำลังไป จุดรับตัว มูฟวิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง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 เอาเพื่อนโดนยิงไอ้เหี้ย กำลังไปที่จุดรับตัวไปเร็วยูริไปอยู่เนี่ย ไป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 นั่นไง Echo Team ไปเร็ว ยูริทางนี้ ไปแล้วเนี่ย ไปโอ้โหยังไงเอานิโคลโอ้ปล่อยนิโคลายตายอย่างนี้เลย ไป นั่นไงไปเร็วไปเร็ว ไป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  ไป กูมีคนหนักไอ้เหี้ยกูไม่กลัวหรอก ไหนรถแม่งมองไม่เห็นเลย ถ้าเกิดโวกอยู่ในปารีสไอ้เหี้ยอ๋อเราต้องภารกิจต่อไปเราน่าจะไปตามหาคนชื่อโวกนะ โอเคครับก็จบไปกับ part ที่ 8 นะครับผมก็เจอกันภารกิจหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ